สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของการศึกษาไทยเลยก็ว่าได้ที่จะเปลี่ยนจากการสร้างนักเรียนในแม่พิมพ์เดียวกันไปสู่การส่งเสริมให้นักเรียนแต่ละคนได้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพในแบบที่เป็นของตัวเองจริงๆครับเรามาลองเริ่มจากคําถามง่ายๆแต่ลึกซึ้งข้อนี้กันก่อนดีไหมครับว่าเด็กทุกคนเนี่ยควรจะถูกสอนด้วยวิธีเดียวกันเป๊ะๆเลยหรือเปล่าอ่าอืม คำถามนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ภาพนี้เปรียบเทียบได้ชัดมากเลยนะครับคือเรากําลังจะก้าวข้างจากการศึกษาในโมเดลแบบโรงงานไปเลยที่แบบว่าปั๊มเด็กออกมาให้เหมือนๆกันหมดไปสู่โมเดลของคนสวนแทนคนที่เข้าใจว่าเมล็ดพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยมันต้องการการดูแลที่ต่างกันนะถึงจะเติบโตได้สวยงามที่สุดในแบบของมันเอง แล้วไอเดียที่ว่า one size doesn't fit all หรือว่าเสื้อไซส์เดียวใส่ไม่ได้กับทุกคนเนี่ยซึ่งฟังดูเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้แหละครับมันได้กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายการศึกษาบ้านเราอย่างเป็นทางการแล้วคือนโยบายใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากความจริงง่ายๆที่ว่าเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยครับจริงไหมครับ แต่ละคนก็มีความสามารถความถนัดความสนใจที่มันหลากหลายมากๆทั้งเรื่องเรียนศิล,ละปะดนตรีกีฬาซึ่งระบบการศึกษาแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปอย่างน่าเสียดายเอาละครับแล้วการเปลี่ยนมุมมองที่ว่าเนี่ยมันกลายมาเป็นนโยบายที่เป็นรูปเป็นร่างได้ยังไงเรามาดูกันครับเอาจริงๆนะครับแนวคิดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรเลยนะ มีการพูดถึงเรื่องนี้ในพรบการศึกษาแห่งชาติมาตั้งแต่ปี2542แล้วนานมากแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือทางสอพทหรือสำงงน,นักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยกำลังจะหยิบวิสัยทัศน์นี้มาทําให้มันเกิดขึ้นได้จริงแล้วครับในช่วงปี2568ถึง2569ที่จะถึงนี้แหละ แนวทางใหม่ที่ว่านี้เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่า personalized learning ครับหรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือการเรียนรู้ที่ตอบสนองรายบุคคลหัวใจของมันง่ายมากเลยครับก็คือการปรับวิธีการสอนให้เข้ากับเด็กแต่ละคนแทนที่จะให้เด็กทุกคนต้องพยายามปรับตัวเองให้เข้ากับวิธีการสอนแบบเดียวแล้วคำถามคือจะทำได้ยังไงละ่ะเขาบอกว่ามีกุญแจสำคัญอยู่3ดอกครับที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพของเด็กๆทุกคนกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมี3ขั้นตอนหลักๆเลยครับ หนึ่งเลยคือต้องวิเคราะห์ผู้เรียนก่อนคือต้องทำความเข้าใจเด็กให้ได้ก่อน 2. พอเข้าใจแล้วก็ต้องออกแบบการสอนให้มันเหมาะกับเขาและสุดท้าย 3. ก็คือการประเมินเพื่อการพัฒนาไม่ใช่เพื่อตัดสินเดี๋ยวเรามาลงลึกกันทีละข้อเลยครับมาที่คุณแจดอกแรกกันก,นก่อนเลยการวิเคราะห์ผู้เรียนหลักการสําคัญก็คือเด็กทุกคนต้องได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันนะแล้วก็ต้องมองความแตกต่างของเด็กให้เป็นโอกาสครับไม่ใช่ข้อจํากัด ที่สาคัญที่สุดเลยคือข้อมูลที่เราเก็บเกี่ยวกับเด็กเนี่ยจะถูกใช้เพื่อวางแผนการพัฒนาเขาไม่ใช่เอาไปใช้เพื่อจัดอันดับหรือเปรียบเทียบกับใครพอเราเข้าใจเด็กแล้วก็มาถึงกุญแจดอกที่2คือการออกแบบการสอนที่มันยืดหยุ่นครับหมายความว่ายังไงก็คือเราจะเน้นต่อย,ยอดจากสิ่งที่เด็กเขาสนใจเป็นพิเศษจะเปิดโอกาสให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ของตัวเองแล้วก็พยายามเชื่อมโยงบทเรียนเข้ากับโลกความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด และแน่นอนครับต้องนําเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยเพื่อสร้างเส้นทางการเรียนรู้ที่มันใช่สําหรับแต่ละคนจริงๆและนี่คือกุญแจดอกสุดท้ายดอกที่3ซึ่งผมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สําคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการวัดผลไปเลยหัวใจของการประเมินแบบใหม่นี้ชัดเจนมากครับคือเราจะวัดความก้าวหน้าของเด็กคนนั้นๆโดยเทียบกับตัวเขาเองในอดีตเราอยากรู้ว่าเขาเก่งขึ้นจากเดิมแค่ไหน ไม่ใช่การเอาเขาไปเทียบกับเพื่อนๆในห้องเพื่อดูว่าใครได้ที่เท่าไหร่เอ๊แล้วจะวัดความก้าวหน้ายัางไงล่ะถ้าไม่ใช่แค่คะแนนสอบเครื่องมือแรกเลยครับก็คือแฟ้มสะสมงานหรือที่เรารู้จักกันในชื่อพอร์ตโฟลิโอนั่นเองมันคือการเก็บรวบรวมผลงานเด่นๆของนักเรียนตลอดเทอมไม่ว่าจะเป็นงานเขียนรูปวาดหรือโปรเจกต์ต่างๆเพื่อให้เราเห็นภาพรวมการเติบโตของเขาได้แบบชัดๆเลย เครื่อมือชิ้นที่2เรียกว่า rubrics หรือเกณฑ์การให้คะแนนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับมันไม่ใช่แค่ตารางให้คะแนนธรรมดาธรรมดาแต่มันคือเหมือนแผนที่เลยครับที่บอกทั้งครูและเด็กให้เข้าใจตรงกันว่างานที่ดีหน้าตาเป็นยังไงพอเด็กเข้าใจเป้าหมายชัดเจนเขาก็จะรู้ว่าต้องพัฒนาตัวเองไปทางไหนทีนี้การรายงานผลให้ผู้ปกครองฟังก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยครับ จะไม่ใช่แค่การยื่นสมุดพกที่มีแต่เกรดหรือตัวเลขแล้วแต่จะมีคำอธิบายที่เล่าเรื่องราวพัฒนาการของลูกๆเขาด้วยและที่สำคัญมากๆเลยนะคือจะมีการสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอเพื่อดึงให้พวกท่านเข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์ในการเรียนรู้ของเด็กๆด,ด้วยกันมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยนโยบายมันก็ดูดีนะแต่ในทางปฏิบัติล่ะในห้องเรียนจริง,รงๆมันจะทำได้อย่างไงาแล้วใครจะมาช่วยคุณครูบ้าง ไม่ต้องห่วงเลยครับคุณครูไม่ได้สู้คนเดียวนะครับจะเห็นว่ามันมีการวางระบบสนับสนุนไว้ทุกระดับเลยตั้งแต่สำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาที่จะคอยอบรมให้ทัพยากรไปจนถึงตัวโรงเรียนเองที่จะทำงานร่วมกันกับคุณครูเพื่อให้นโยบายดีๆแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงในห้องเรียนถ้าจะให้สรุปนะครับเป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดนี้เลยก็คือการสร้างระบบการศึกษาที่เด็กทุกคนไม่ว่าจะเก่งด้านไหน ถนัดอะไรจะมีโอกาสได้เติบโตอย่างเต็มที่ในแบบของตัวเองและได้รับการยอมรับในคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมมองแล้วมองเด็กแต่ละคนเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่มันไม่เหมือนกันเลยซมเมล็ดอนาคตแบบไหนกันนะที่เราจะสามารถช่วยกันปลูกให้มันงอกงามขึ้นมาได้